สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทนายก๊อฟ Just Law It กฎหมายง่ายนิดเดียวครับสำหรับประเด็นที่แล้วนะครับที่ผมได้มีการพูดไปนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้ามีสลิปการโอนเงินเพียงใบเดียวเนี่ยสามารถฟ้องร้องคดีได้หรือไม่ใครอยากรู้คำตอบนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วได้ครับแต่ในวันนี้นะครับผมมีประเด็นที่จะพูดต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่า ในกรณีที่เจ้าหนี้เองเนี่ยมีการให้กู้ยืมเงินโดยส่งมอบเงินให้เป็นเงินสดหรือไม่ก็อาจจะเป็นการโอนเงินผ่านสลิปการโอนเงินเพียงใบเดียวเนี่ย เราจะสามารถทำยังไงให้มีพยานหลักฐานเพื่อเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินเพื่อฟ้องร้องคดีต่อศาลได้ วันนี้นะครับผมสรุปสั้นๆเลยครับ ไลน์ทุกคนมีนะฮะทุกคนมีไลน์อยู่ติดเครื่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย การทำพยานหลักฐานเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นกระดาษเสมอไปเพราะว่าพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำธุรกรรมหรือนิติกรรมเนี่ยผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เท่านั้นแต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าการพูดคุยในไลน์นะครับที่จะทำให้เป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินได้เนี่ย ข้อความที่พูดคุยกันเนี่ยจะต้องมีลักษณะของการที่ผู้ยืมเงินเราไปเนี่ยเขารับว่าเขาได้ยืมเงินเราไปจริงและยืมไปเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อให้เป็นสัญญากู้ให้ได้ ไม่จำเป็นจะต้องลงรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่อนครับแค่ขอให้เพียงว่าลูกหนี้เนี่ยยอมรับว่าเป็นหนี้จากการกู้ยืมเงินจากเราจริงและจำนวนเงินเท่าไหร่เท่านั้นเราก็สามารถที่จะเอาข้อความไลน์ตัวนี้แคปหน้าจอและก็ไปเป็นพยานหลักฐานในการที่จะฟ้องร้องคดีกู้ยืมเงินต่อศาลได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เป็นทางออกนะครับที่เจ้าหนี้หลายๆคนเนี่ย มีการให้ลูกหนี้หยิบยืมเงินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการทำสัญญาไว้มีแค่เพียงสลิปการโอนเงินที่เป็นหลักฐานการโอนเงินเท่านั้น เจ้าหนี้ก็สามารถที่จะ สร้างพยานหลักฐานหรือทำสัญญากู้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ได้แล้วครับ